โดยสภ.อัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามรับแจ้งเหตุเพลิงไหม้บ้านเลขที่ 68/2 ริมถนนปากทางบางแคซอย 7 หมู่ที่ 4 ตำบลบางแคอำเภออัมพวาลักษณะบ้านเป็นบ้านทรงไทยนะคะครึ่งตึกครึ่งไม้สภาพค่อนข้างเก่าสร้างมานานหลายสิบปีเจ้าหน้าที่มีการประสานรถดับเพลิงเทศบาลเมืองสมุทรสงครามเทศบาลตำบลเหมืองใหม่และหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสัพพราเชนสมุทรสงครามเข้าช่วยกันในการฉีดน้ำดับไฟ ปรากฏว่าบ้านหลังนี้ค่ะเกิดเพลิงลุกไหม้นานกว่า 2 ชั่วโมงเนื่องจากว่าเป็นบ้านไม้ด้วยซึ่งก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีทำให้บ้านวอดเสียหายไปทั้งหลัง นางวันเพ็ญพูลสวัสดิ์อายุ 77 ปีเจ้าของบ้านเล่าว่าในตอนแรกเธอได้ยินเสียงดังมาจากห้องนอนของลูกชายที่ชื่อว่านายชูศักดิ์พูลสวัสดิ์อายุ 40 ปีคนเป็นแม่ก็เลยออกมาดูตอนนั้นเห็นไฟลุกไหม้อย่างหนักตนเองจึงรีบหยิบของมีค่าพอที่จะหยิบฉวยได้ณเวลานั้นแล้วก็วิ่งหนีตายออกมาจากบ้าน จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเบื้องต้นทราบว่าต้นเพลิงเนี่ยมาจากห้องนอนของนายชูศักดิ์ที่เป็นลูกชายเจ้าของบ้านค่ะ
อืม
ในเวลานั้นคุณชูศักดิ์ลูกชายเจ้าของบ้านกำลังไลฟ์สดขายนาฬิกาข้อมือผ่านทางออนไลน์คือคุณชูศักดิ์เนี่ยแกเป็นพ่อค้าออนไลน์
ครับ
แล้วในขณะที่ไลฟ์ก็ชาร์จโทรศัพท์
โอ้โฮ
เสียบชาร์จค้างไว้ด้วย
ครับผม
คุณผู้ชมครับ ไม่แน่ใจตอนนี้ยังไม่มีรายงานที่ยืนยันชัดเจนนะคะว่าเป็นเพราะว่าอุปกรณ์การชาร์จโทรศัพท์หรือโทรศัพท์มันไม่ได้มาตรฐานหรือประการใดแต่อยู่ๆที่ชาร์จเนี่ยมันเกิดความร้อนแล้วก็เกิดเหตุระเบิดขึ้นมาทำให้เกิดไฟไหม้
อืมๆๆ
นาฬิกาข้อมือที่คุณชูศักดิ์เขาไลฟ์ขายอยู่ถูกเผาวอดไปกว่า 100 เรือนคิดเป็นมูลค่าความเสียหายจำนวนมากรวมกับบ้านทั้งหลังที่ถูกเผาวอดไปอีกไม่คุ้มจริงๆค่ะนี่เหตุการณ์ใกล้ตัวเลยนะคะคุณผู้ชมก็หยิบเรื่องนี้มาเตือนเป็นอุทาหรณ์กันเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้า
โอ้โฮ ครับ โอ้ ครับ
การสอบสวนสาเหตุที่แท้จริงของไฟไหม้อย่างไรต่อไปเราคงได้รายงานให้คุณผู้ชมรับทราบค่ะ